อืมเฮ้ยจับซิลได้ซิลตายครับผมจังหวะนี้เขาไปที่โจ๊กเกอร์ครับ ผมกำลังเข้าโจ๊กเกอร์ครับตอนนี้ไม่รู้ทำอะไรแล้วโจ๊กเกอร์อย่างเดียวโจ๊กกี้โจ๊กกี้ลูกโจ๊กกี้ลูกเรียบร้อยครับผมโจ๊กกี้ตายครับผมจังหวะนี้ต่อที่แทงเทนครับผม โอ้โห เตะไปทีนึง ลิกเตอร์ลิกเตอร์ว่าไงลูกลูกลิกเตอร์ว่าไงลูก ลูก execute ใส่ลิกเตอร์เต็มเต็มหน้าครับผมเบ้าหน้าเต็มเลยเมื่อกี้โอ้โห ถึงกับต้องอึ้งครับผม จังหวะนี้ออก ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ArmWinLY Channel นะครับผมคลิปนี้ก็ จะมาเล่นตัว Emily นะครับลงแรงนะครับผม คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับผมก็จะมา กดเลนธรรมดานะครับ เตะไปทีนึงครับผม ยังไงตัวเราก็เป็นตัวที่ได้เปรียบอยู่นะ เอา อ๋อเดี๋ยว ผิดผิดด้านนะครับผม ด้านหน้าจอแตกนะครับ คือยังไม่มีตังค์เปลี่ยนใหม่นะครับผม มันเลยเพี้ยนๆหน่อยนิดนึง แบบนี้เราตายได้นะครับ โอเค คือเราแบบเสียเปรียบด้วยเครื่องผมมันรัวนะครับ คือถ้าเจอลิกเตอร์นะครับผมผมแนะนำให้ออกเป็นการเวทมาก่อนเลยนะครับ ชิ้นส่วนนะครับ โอเคผมไปตั้งค่าใหม่แล้วนะครับผมตั้งค่าไปผิดหน่อยนิดนึงนะครับ คือเราสามารถกดลิกเตอร์ได้แบบสบายนะครับถ้าผมไม่แบบ ไปตั้งค่าอะไรบ้าๆนะครับผม แต่เราก็สามารถเก็บความได้เปรียบได้ด้วยการ มาแย่งคลิป นะครับผม แค่นิดเดียวนะครับเพราะว่าป่าเรายังไม่ ฟาร์มเลยนะครับตอนนี้ เราก็ถือว่า ไม่มีใครฟาร์มนะครับ ถ้าเรามี ulti เราจะสู้กับลิกเตอร์แบบสบายนะครับ เมื่อกี้ผมแบบตั้งค่าผิดไงผมไปแบบ เตะอะไรไม่รู้ โอ้เสียดายคลิปมากนะครับแบบนี้นะ ขอแล้วกันนะครับ คือป่าเรายังไม่ได้ไปป่าตรงนั้นนะครับ ขอปั๊บแล้วกัน จะได้โหดขึ้นนะครับ ถ้าเราออกเป็นการเวทได้เราก็สู้แบบลิกเตอร์แบบสบายนะครับผมเป็นแค่รับสู้กับลิกเตอร์นะครับลิกเตอร์ skill เป็นเวทนะครับผม ถ้าเราออกการเวทได้แล้วเราก็จะออก ทุกอย่างก็จะง่ายหมดครับ นี่ คือผมจะรอให้แบบฮิวเต็มก่อนนะครับ ฮิว mana เต็มก่อน โอ้โห เข้าแบบผมนี่ไม่รู้เลย เป็นจังหวะการเตะของเรานะครับเราน่าจะเตะตอนนี้แหละ โอเค เก็บไปได้หนึ่งคิวเนี่ยครับ เรียบร้อยครับป้อมแตกครับผม คือเรา คือ damage จากเรานะครับเมื่อกี้ damage เราแรงมากครับตีป้อมนะ มีใครจะช่วยไหม ใจเย็นลูกใจเย็น โอเคโจ๊กเกอร์กำลังเดินมานะครับเราจะไปขัดจังหวะโจ๊กเกอร์การเดินนะครับ ชิบแบบ โดนแค่นี้ก็คงไม่เป็นไรนะครับผมคือเราถึกนะ ผมใช้เป็น rune คินะครับผม ไม่ได้ใช้ rune อย่างอื่นนะครับ ขอดูเลือด โอเคเขาอยู่ตรงนั้นนะครับป่าตรงนั้นนะเราอย่าไปใกล้ป่านะครับ เราจะออกมา โอ้โห โดนว่ะโอเค เพื่อนเราเก็บได้นะครับ โอเคเรามีการเวทเยอะมากตอนนี้ครับ เราแค่ต้องการเกาะอีกนิดหน่อยครับผม ผมว่าเราน่าจะออกเป็นชิ้นเต็มเลยปะ ทีมโอ้อะไรเนี่ย ผม ออกเป็นชิ้นเต็มเลยแล้วกันนะครับ ผมจะรีบเคลียร์คลิปแล้วก็รีบไปเติมไฟให้เพื่อนนะครับ โอ้คือแบบ frame rate เริ่มตกแล้วนะครับ เครื่องเริ่มหน่วงไม่ไหวละ โอเคเราจะมาสกัดนะครับผมโอ้โห ผมว่าจะมาสกัดเจ้าตัวลิกเตอร์นะครับแต่คงไม่ได้แล้วนะ ใจเย็นลูกใจเย็น เอาเขาจะเข้าไปทำไมเนี่ย อ้าว แจกแล้วครับผม เฮ้ย ดีๆดีๆ คือแบบเขามากับผมนะครับเขาเชิญผมมานะ เออถ้าเออถ้าจะแจกแบบนี้ก็ไม่ต้องมาเชิญผมนะครับ โอ้โห โยนจัดอะ โอ้โหผมไม่กลัวแล้วล่ะกลัวกลัวแค่หนืดนะครับ คือแบบเราเล่นแบบสบายเลยนะ ถ้าแบบผมเข้าไปได้นะ คือเราต้องรีบวิ่งกลับนะครับ อืม อารัมแจกแล้วครับ คือแบบต้องเล่นรีบๆจบนะครับ อันนี้ก็ไม่ไหวอีก จังหวะนี้เป็นสถานการณ์ที่โหดร้ายมากนะครับ ต้องรีบเคลียร์คลิปนะครับผม ผมไม่สนใจละ ผมว่าถ้าผมไม่เข้ามาเนี่ย โอ้โห คงจะแจกเยอะมากนะครับ อารัมนะครับ คงจะเดินแจกแล้วล่ะนะครับ ถ้าไม่เกรงใจผมนะครับ เป็นคนเชิญเชิญผมมาตอนกลางคืนนะครับผม ผมก็คิดว่าจะตั้งใจเล่นนะครับ เราถึกอะอะ โหเล่นสายตีเร็วอะ โอ้โจ๊กกี้แม่งติด critical เทลฟอร์สเคปโอ้เทลฟอร์สเคปเทลไม่ออกกันเวทมาวะล้วง ทีมเขามีแต่ damage เวทนั่นนะ ถ้าออกกันเวทมาจะเล่นได้ดีกว่านี้นะ คือผมแนะนำโอ้ย ไอ้ โอ้ย จะทันปะเนี่ยไม่ทันนะครับสรุป สรุปคือไม่ทันนะครับ ไม่ได้ออกเป็นการเวทน่าจะสู้ได้นะครับ พยายามเล่นเรื่อยๆนะครับอย่าไปแจกนะครับ นี่เป็นแรงนะครับ ไม่ใช่โหมดธรรมดาที่จะต้องมาเดินแจกนะครับ มันจะแพ้เอานะครับผม เขาน่าจะมารวมตัวที่แบบ Dark Slayer แล้วปะ โอเค ตอนนี้เราเห็นเขาหมดนะครับ แต่ไม่เห็นลิกเตอร์นะครับผม ตรงกลางมีสี่ครับผม แต่ไม่เห็นลิกเตอร์ เขาน่าจะไปเอามังกรนะครับ เราสามารถเอา Dark Slayer ได้ในตอนนี้เท่านั้นนะครับ ตอนนี้เท่านั้นนะครับ ขอย้ำนะ ตอนนี้เขามังกรอยู่ เราสามารถเอา Dark Slayer ได้ แต่ไม่มีใครมาเอา เออ ก็ อืมเอ้ย จับซิลได้ ซิลตายครับผม จังหวะนี้เขาไปที่โจ๊กเกอร์ครับ ผมกำลังเข้าโจ๊กเกอร์ครับตอนนี้ ไม่รู้ทำอะไรแล้ว โจ๊กเกอร์อย่างเดียว โจ๊กกี้ โจ๊กกี้ ลูก โจ๊กกี้ลูก เรียบร้อยครับผม โจ๊กกี้ตายครับผม จังหวะนี้ต่อที่แทงเทนนะครับผม โอ้โห เตะไปทีนึง อื้อหือ ลิกเตอร์ ลิกเตอร์ว่าไง ลูก ลูกลิกเตอร์ว่าไง ลูก ลูก execute ใส่ลิกเตอร์เต็มๆหน้าครับผม เบ้าหน้าเต็มเลยเมื่อกี้ โอ้โห ถึงกับต้องอึ้งครับผม จังหวะนี้ออก Broken Spear ครับผม จังหวะนี้ โอเค มี damage จอเกาะนิดๆแล้วครับ โอเค เราจังหวะนี้ก็ต้องดันป้อมไปเรื่อยๆนะครับ ตึก skill สองให้เราตีป้อมแรงขึ้นนะครับ ตอนนี้ทีม โอ้โห ซิลครับผม ซิลจังหวะนี้ คิวคิชแน็กเราไปได้นะครับผม ต้องเดินเกมตามอีกแล้วครับ โอเค ขอ buff แดงครับผม เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเขาไม่แย่งนะครับ เขาไม่แย่งเราทำอะไรไม่ได้เนี่ย จังหวะนี้ผมแม่งๆกับ Dark Slayer เพราะว่าป่าเราตายนะครับผม โอเค ไม่มีใครนะครับ ลิกเตอร์ไม่เจอครับผม น่าจะอยู่เลน บน โอ้เป็นเลนบนแล้วครับ ลิกเตอร์ไปเลนบน เราก็ดัน creep เลนล่างไปนะครับผม เราจะไม่ลึกนะครับ เราจะอยู่ตรงนี้ครับผม ผมอยากได้ Dark Slayer มากตอนนี้นะครับ แต่ ป่ะเอ้ย สวย เจ้าแม่ครับผม เจ้าแม่ปืนกลครับผม ยิงไม่ได้ครับจังหวะนี้ โอ้โห สวยทีเดียวเลยนะครับ โอเค เราจะดักแบบซุ่มนะครับผม ในการดัก อ้าว เทลเดินคนเดียวครับ เทลตายแล้วเรียบร้อย โอเค เราแปลงร่าง เป็นร่างซุปเปอร์ไซย่าครับผม จังหวะนี้เล็งไปที่ ลิกเตอร์ เตะลิกเตอร์เข้าป้อมแล้วก็ระเบิด เอ้า โอ้ โอ้โอ้โห ลิกเตอร์ จังหวะใช้ skill สองพอดีนะครับ แต่ว่าคุ้มครับ คุ้ม คุ้ม ยังไงก็คุ้ม ถ้าเราออกเป็นฟอร์สเคสแล้วเราจะออกโอมิงอาร์ไม่ได้นะครับ ผมคิดว่าเราต้องออกไอ้นี่นะ โอเคครับผม จังหวะนี้ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะผมต้องมีอะไรในกอไผ่ซะแล้ว ผมเลยออกมาเป็นเกาะตายเกิดแฮดโอ้โห เทล เทลอันนัสนะครับผม ยิงทีมเอ่อของฝ่ายศัตรูเราไปได้ก็คือซิลนะครับผม จังหวะนี้คิวกันยับครับ บอกเลย โอเคนะครับ ยังได้เปรียบอยู่ครับผมโดยการลาดมังกร ของกาลีนะครับผมจังหวะนี้เลยได้เปรียบหน่อยนิดนึงนะครับเขาคือแทงครับตรงกลางครับผมเทนแทงไม่สนใจแล้วจังหวะนี้เปิดที่เทนนะ โอเคเพิ่มเจ็ดสิบ ความถึก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเตะไปทีนึงหนึ่งด้วยเอาดิเอาดิโอ้โหกาลีแม่กาลีแม่กาลีเตะไปแล้วครับผมจังหวะนี้เตะเทนไปทีนึงโอ้โห ครึ่งหลอดครับผมจังหวะนี้แล้วก็เสียคิวไปหนึ่งคิว โอ้โห เราเสียไปหนึ่งคนนะครับโอ้โหถ้าถ้าอยู่ครบห้าเนี่ยเอา Dark Slayer จบเลยเนี่ย จะขึ้นป้อมได้เหรอถอยก่อนนะครับ คิดเนี่ยกำลังทำเสียไฟนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับผมจังหวะนี้ต้องถอยมาแล้ว เราทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับก็คือรอตัวเดียวครับผมรอป่าของเรานั่นเองนะครับ สิบห้านาทีแล้วตอนนี้ก็ตีสองแล้วนะครับผมก็ง่วงนอนมากแล้วก็อัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ จังหวะนี้เปิดมาที่ Dark Slayer นะครับผมไม่มีใครโซนทั้งนั้นนะครับผมจะเป็นคนโซน Dark Slayer เองนะครับ จังหวะนี้ดักที่ป่าครับผม เป่า Dark Slayer เขามากันสองครับผม มาเละขวาอีกสามครับผมจังหวะนี้ต้องถอยทับไปก่อนนะครับแต่เสียดายที่ Dark Slayer โอ้ โอ้ย ปูดบีดเหรอ อุ้ยถ้าเราโดน stun ตอนนี้เรามีสิทธิ์ตายได้นะ โอ้อารามโยนมากครับจังหวะนี้โอ้โห ไม่ยอมครับไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมตายโอ้โห คืออารามมาไม่ทันเพื่อนโอ้โหมาก็มาตายแบบนี้ก็จังหวะนี้ก็เสียหายไปดีครับ โอเคครับผม อารามความหวังที่อารามนะครับผมอารามคือจะคิวโจ๊กเกอร์ได้ไหมได้คิวไปหนึ่งคิวนะครับผมจังหวะนี้ โอ้โห ครับอารามนะ โอเคอาราม เที่ยวอันนั้นก็เปิดตีใส่ใครวะ โทษว่ะอีกแล้วนะครับผมโอ้โหโยนมาโยนกลับไม่โกงจริงๆครับเรียบร้อยโยนกันทั้งเกมอ่ะอ่ะ โอ้ ผมเริ่มจะ ผมเริ่มจะศูนย์แล้วนะ เออทั้งเทียวไอ้นี่ก็ ชวนเพื่อนจังนะครับผม โอ้โทษโทษกันหมดทีมแบบนี้ก็แบบไปไม่รอดนะครับ Dark Slayer ต้องเสียครับ เสียดายนะครับผม damage เรามันจัดจ้านอยู่แล้วนะครับ โอ้ต้องเสีย Dark Slayer จริงวะ ผมไม่ค่อยอยากจะเสีย Dark Slayer นะครับแต่ก็ต้องเสียแล้วนะครับ ผมทำอะไรไม่ได้แล้วโอ้โหจังหวะนี้ไปที่ซิลโอ้ มามาทำอะไรตอนนี้อือหืออือหือโอ้โหระเบิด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 ทันแต่ซิลมีตายเกิดนะครับ ซิลยอมไม่ได้ครับผม จังหวะนี้ผมไม่มีเฮียอะไรเลย เฮ้ยยาลิกเตอร์ลิกเตอร์จะฆ่าทีมเราไปแล้วเรียบร้อยครับผมฆ่าได้ด้วย ไม่ยอมครับจังหวะนี้ไม่ยอมไม่ยอมได้คิวไปหนึ่งคิวครับ โจ๊กกี้มาเดินอีกเลนโอ้ โอ้ นืด โอเคกลับบ้านครับผมไปที่เลนบน น่าจะกันอยู่นะครับผมตอนนี้ผมมีเกาะตายเกิดแล้วผมก็จะออก ของแบบซ้อนกันนะครับผม รอให้กันตายหน่อย โอเคจังหวะนี้มาที่เลนบนครับเปิดอันตีไปเลย การเคลียร์คลิปครับผม จะไม่ยอมแพ้นะครับ ผมจะไม่ยอมแพ้ครับผม บอกเลยผมจะไม่ยอมแพ้ ผมไม่ยอมแพ้ครับ การสุดชีวิตครับผม โอ้โห พลาดกันเยอะมากครับ จังหวะนี้ต้องแพ้แล้วนะครับผม อ๋อ ผมเหนื่อยจริงๆ อืมกว่าจะขึ้นได้นะครับแต่มาตกแบบ จบกันนะครับผม สำหรับการชนะมาห้าตาของผม โอ้โหอุตส่าห์จะไม่แพ้เลยนะครับ โอเคนะครับผม เสียดายดาวมากเลยนะครับคือเป็นทีมเหมือนโยนเกมทั้งหมดเลยครับ โอ้ อารามก็โยน คิดเนี่ยก็โยน แถมเทลก็ยังมาโยนอีก อืม ได้ใจจริงๆนะครับทีมนะครับ เอาเป็นว่านะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง ArmWinLY ด้วยนะครับ บ๊ายบายต้องฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ บ๊ายบาย
อยากจะชวนน้องไปดูเป็ดและน้องจะบอกว่าเป็ดพี่แม่งเด็ดปิดไฟใส่ก่อนสวดมนต์ก่อนนอนก็ทั้งชีวิตพี่ไม่ได้มีแต่เหตุหวังอยากจะชวนน้องไปดูเป็ดหลังจากดูเป็ดเสร็จเดี๋ยวพี่พาไปเสม็ดปิดไฟก่อนนอนเล้าลมหนึ่งคน